สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน ส.ศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอ iPhone มือสองนะคะ ได้เป็น iPhone 11 นะคะ 64 GB ค่ะ ตัวนี้เป็นโมเดล LA นะคะ มาดูสุขภาพแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 100% นะคะ สแกนใบหน้าได้นะคะ นะคะใส่รหัสล็อกไว้ ตัวนี้จะไม่มีทูโทนนะคะ เพราะว่าจอเปลี่ยนมา นี่ค่ะ มาดูสภาพเครื่องข้างนอกนะคะ นี่จะมีรอยตามขอบบอดี้นะคะ อันนี้ด้านล่างค่ะ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ข้างหลัง จะมีรอยร้าวที่กล้องเล็กน้อยนะคะ แต่ถ่ายได้ปกติค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายดูค่ะ หน้าชัดหลังเบลอก็ได้นะคะ ตัวนี้ ได้หมดค่ะ ตัวนี้สภาพไม่สวยแต่ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ขอคนรับได้นะคะ ตัวนี้ มาฟังเสียงลำโพงนะคะ ลำโพงไม่แตกนะคะ ขายตามสภาพค่ะตัวนี้ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีนะคะ